สวัสดีครับผมคุณแจ้ครับจาก JaeSecondhand ครับผม วันนี้นะครับมีสินค้าเข้ามานะครับผมอ่า เราก็ทำการคัดแยกสินค้าก่อนนะครับผมเพื่อทำการ อ่า เช็คนะครับตรวจสอบความเรียบร้อยนะครับ ของฟังก์ชันการทำงานนะครับว่า ทำงานปกติหรือเปล่านะครับผม มาดูแถวบนกันนะครับ แถวบนก็จะมี iPhone สิบเอ็ด Pro นะครับ สิบเอ็ด Pro Max นะครับ แล้วก็ มี iPhone สิบสอง Pro สิบสอง Pro Max นะครับ ก็จะมีคละความจุกันนะครับ มี หกสิบสี่ นะครับสำหรับ สิบเอ็ด Pro สิบเอ็ด Pro Max แล้วก็ สองห้าหก แล้วก็ สิบสอง Pro สิบสอง Pro Max ก็มี หนึ่งร้อยยี่สิบแปด แล้วก็ สองห้าหก นะครับผม แล้วก็ อันที่สองนี่ก็จะเป็นพวก iPhone X เอ็กซ์ เอส Max X นะครับ แล้วก็เป็น iPhone สิบสอง mini iPhone สิบเอ็ด แล้วก็ iPhone สิบสอง นะครับผม อ่า แถวสามก็จะเป็น เกี่ยวกับ เอส ยี่สิบ เอฟ อี ห้า จี นะครับผม iPhone เจ็ด นะครับ เจ็ด Plus แล้วก็เป็น อ่า iPhone แปด นะครับผม แล้วก็ แปด Plus นะครับผม ส่วนทางด้าน Android ก็จะเป็นรุ่นถูกๆ ก็จะมี เอ หก นะครับ ไม่แพงนะครับผม แล้วก็เป็นพวก อ่า หัวเว่ยนะครับผม หัวเว่ยก็มี Mate ยี่สิบ Mate ยี่สิบ X Oppo Reno ห้า นะครับ ตัวนี้เป็น ตัว Limited เลยนะครับผม อ่า แล้วก็ ยี่สิบ X นะครับผม iPhone แปด นะครับ แปด Plus มีนะครับ แล้วก็เป็น S ยี่สิบ Ultra ห้า จี นะครับ ก็มีอยู่ สามสี่ ตัวนะครับ เดี๋ยวผมต้องเช็ค ในฟังก์ชันการทำงานนะครับ แล้วก็เป็น Note สิบ Note สิบ Plus นะครับ แล้วก็เป็น Note แปด นะฮะ ก็เครื่องส่วนมากก็จะเป็นเครื่องเปล่าๆนะครับผมนะครับ อ่า แล้วก็ ทางร้านเนี่ย ก็จะแถมอุปกรณ์ให้นะครับ ทางร้านเนี่ยจะเช็คเครื่องก่อนนะครับ ว่าเครื่องสมบูรณ์หรือเปล่า นะฮะ แล้วก็ ลงรายละเอียดขายสินค้านะครับ ก็จะขายตามอาการนะครับ มีรอยก็ขายตาม มีรอยตามสภาพนะครับ แต่ราคาถูกนะครับผม อันนี้ร้าน JaeSecondhand นะครับ อยู่ ดอนเมืองครับผม รับซื้อขายแลกเทิร์นนะครับ ทุกรุ่นนะครับผม ฝากไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ